สวัสดีครับ เอามื้อนี้เกษตรสุดใจก็จะพาพี่น้องมาชม การเกี่ยวข้าวของ ปี หกเจ็ดพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มลงเกี่ยวแล้วล่ะพี่น้อง จากรถเกี่ยวของทีมงานของบ่าวเอ็มบ้านนา ตอนนี้ก็ บอกง่ายๆก็คือก็ก็ซ่อมรถใหม่ล่ะพี่น้องซ่อมรถใหม่เพราะว่ารถก็ ก็เพิ่งจะลงเกี่ยวปีนี้ก็ได้แต่งและก็ได้ซ่อมมาเป็นบางส่วนแล้วพี่น้องตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ ซ่อมกับบ่ทันได้แล้วเสร็จดอกพี่น้องแต่ว่าก็เอามาเกี่ยวไปนำแล้วก็ซ่อมบำรุงไปนำ ว่าอันใดมันก็จะ ชำรุดแน่เพราะว่ารถมันก็ใช้งานปีกายนี่ก็เกี่ยวหมดปีพี่น้อง ซึ่งก็เพิ่นก็ได้ลูกน้องมาใหม่ ก็เลยเอาลูกน้องเพิ่นมาหัดใหม่เพราะว่า บ่าวเอ็มบ้านนานี่เพิ่นก็มีรถ สองคัน รถเกี่ยวข้าวสองคัน นี่แหละพี่น้องอืม ก็ ส่วนไฟเฒ่าแก่เพิ่นก็ มา อำนวยความสะดวกบ่ว่าจะเป็นตัดทาง เออแล้วก็เกี่ยวข้าวรอบข้างคูแท้ พี่น้อง ก็เป็นจังซี่ทุกปี ระหว่างการเกี่ยวข้าวของรถเกี่ยวพี่น้องคันเฮาบ่อยากใส่มือเกี่ยว เฮาก็เอาไม้มาเนิบ สำหรับ ข้างคูแท้จังซี่ล่ะพี่น้องข้างคูแท้แบบนี้เฮาก็ต้องเอาไม้มาเนิบ แต่บัดที่นี่เพิ่นก็ เนิบบ่ทัน เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องหา พี่น้อง มาซอยเกี่ยวซอยดึง ห่วงใดที่มันเกาะบ่ถืกล่ะพี่น้องเกาะบ่ถืกเฮาก็จำเป็นเฮาก็ต้องเอาเกี่ยวเกาะแล้วก็ เอาไปวางไว้ตรงที่ เฮาจะเกี่ยวอีกรอบที่หลังล่ะพี่น้อง อ่าตอนนี้ก็บำรุงรถก็ ก็รู้สึกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะพี่น้องสำหรับรถ เกี่ยวข้าว ทุกปีพี่น้องทุกปี พี่น้องชาวบ้านหนองบัวหาวเฮานี่ก็ รถของบ่าวเอ็มบ้านนานี่ล่ะ ที่ได้เกี่ยว บอกง่ายๆก็คือประจำ ประจำเลยสำหรับรถเกี่ยวข้าว ของบ่าวเอ็มบ้านนาพี่น้องจังได๋ก็ฝาก ติดตามเพิ่นนำเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ของ เกษตรสุดใจเออฝากติดตามของ ช่องของบ่าวเอ็มบ้านนานำแน่เพราะว่าช่องของ น้องเขานี่ก็บ่ช่องก็บ่ทันใหญ่ดอกบ่ทันได้เติบโตดอกพี่น้อง อ้าวมื้อนี้ก็เกษตรสุดใจก็จะมารายงาน ราคาข้าวจักหน่อยพี่น้องสำหรับแถว จังหวัดร้อยเอ็ดเฮา ตั้งแต่เริ่มเกี่ยวมาเมื่อวานนี่ เอาไปขาย เอาไปขายที่โรงสี โรงสี โรงสีหยังเนาะบัดนี้ลืมชื่อล่ะพี่น้อง แต่เพิ่นก็ขายมาก็อยู่กะราคาก็สิบเอ็ดบาทแปดสิบตังค์ นี่ล่ะ สำหรับโรงสีเพิ่นที่ซื้อเมื่อวานนี่ แต่โรงสีทางอื่นนี่ก็บ่ฮู้คือกันพี่น้อง เพิ่นไปขายอยู่จตุล่ะเมื่อวานนี่ไปขายอยู่จตุโรงสีจตุล่ะโรงละบ่แม่นโรงสีดอกโรงโรงรับซื้อข้าวพี่น้อง เกษตรสุดใจก็บ่ทันได้ไปขายข้าวจักเที่ยดอก พี่น้องก็เลยจำชื่อร้านเพิ่นซื้อข้าว จำบ่ได้ แต่ว่าก็จำได้แต่ว่าอยู่จตุล่ะพี่น้อง โรงรับซื้อข้าว ก็ รู้สึกว่าก็ราคาก็ยังดีอยู่พี่น้องสำหรับข้าวปีนี้ สิบเอ็ดบาทแปดสิบนี่เป็นข้าวเจ้าดอข้าวเจ้าดอ ที่มันเอาไปขายก็รู้สึกว่า ก็ราคาก็พอฟังอยู่พี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เขาก็ยังบ่ทันได้ บ่ทันได้เกี่ยวบอกง่ายๆก็คือยังบ่ทันได้เกี่ยวหลายล่ะพี่น้องเขาก็ยังบ่ทันได้เกี่ยวหลายปานใด ก็เพิ่งจะเริ่มนี่ละพี่น้อง ส่วน เจ้าของรถเพิ่นก็ กำลังจะเริ่มลงเกี่ยวของเจ้าของนี่แหละพี่น้อง เพราะว่า เจ้าของรถเพิ่นนี่ก็ ใส่ข้าวเจ้าดอหลายปีนี้เพราะว่า เพราะว่าเพิ่นก็จะได้ไปเกี่ยวของให้พี่ให้น้องเพิ่นก็เลยใส่ข้าวเจ้าดอหลายเพราะว่า คันได้ไปเกี่ยวของพี่ของน้องแล้วของเจ้าของก็สิบ่ได้มาเกี่ยวง่ายนะพี่น้องเพิ่นก็เลยใส่ข้าวเจ้าดอ เพราะฉะนั้นแล้วเพิ่นก็ต้องเกี่ยวของเจ้าของให้แล้ว เสร็จบาดนี้ก็คือไปเกี่ยวของพี่น้องก็ ก็จะบ่ได้เป็นห่วงของเจ้าของ อันนี้ก็เป็นความคิดของเจ้าของรถที่ดีมากๆพี่น้องแต่จังปีกายนี่ กับไปเกี่ยวของพี่น้องก่อน ทอจะได้โง่มาเกี่ยวของเจ้าของกะ ขอบปึ๊ดพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วเพิ่นก็เลย เอา เอาสูตรที่ว่า ลงเกี่ยวของเจ้าของก่อนเลย จังไปเกี่ยวของพี่ของน้องมันจังก็จะบ่ได้ เขาเจ้าของก็จะบ่ได้ขอบละพี่น้อง แต่ว่าก็เขาเจ้าของเกี่ยวยามใดก็ได้ก็คือว่าล่ะพี่น้องมันเป็นรถของเจ้าของเกี่ยวยามใดก็ได้แต่ว่า คุณภาพเขาน่ะมันเฮามันบ่มีพี่น้องเพราะว่าเกี่ยวแห้งหลาย เฮาเอาไปขายเขาเจ้าไปสีเบิ่งมันก็จะมุนพี่น้อง มันก็จะมุน มันก็จะบ่ได้ราคาดี แต่คันเฮาเกี่ยวคำพอดีเขาสิบ่ได้แห้งบ่ได้กรอบ เฮาเกี่ยวแล้วเฮาไปขายมันก็จะได้ราคาดีพี่น้องเพิ่นเขาเจ้าไปสีไปหยังออกเปอร์เซ็นต์เขามันก็จะบ่มุนหรือว่าสีออกมาแล้วมันเม็ดเขาดี มันก็จะ ได้ราคาล่ะพี่น้องเพิ่นก็เลยตัดสินใจมาใส่ข้าวเจ้าดอ อ่ะนี่ล่ะ วันนี้ก็มาเว้า ข่าวเรื่องการเกี่ยวข้าวนี่ล่ะพี่น้อง เอาจังใดก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ